เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้สำเร็จความประสงค์นะคะ ที่จะมายืนใกล้ๆกับสระแล้วก็ระลึกถึงพระคุณของแม่น้ำคงคา พระคุณของธรรมชาติรอบตัวของเรา สำหรับเราแล้ว การลอยกระทง เราจะไม่ใส่ทุกข์ไปในนี้ หรืออะไรยังไง เพราะว่ามันก็จับต้องไม่ได้อยู่แล้ว การที่จะปล่อยแล้วบอกว่าทุกข์ลอยไป แต่เราก็ว่ามันก็อยู่ที่ใจเนี่ยค่ะ จะสุขจะทุกข์จะเฉยๆ มันก็เป็นการที่เรา เอ่อ มีสติ ระลึกได้ รู้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งข้างนอกและข้างในของตัวเราเอง นั่นเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ได้สอน ก็น้อมรับปฏิบัติค่ะ ทุกข์อยู่ที่ใจ สุขก็อยู่ที่ใจ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ในการพูดว่าสุขอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ว่าให้ใจมันเกิดขึ้นเองได้ แต่ว่าเป็นใจที่เราจะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไร คือต้องปฏิบัติ ต้องนำมาคิดไตร่ตรองว่าหลักความจริงเขาเป็นยังไง และสังเกตกับตัวเรา สังเกตกับพฤติกรรมของเรา สังเกตกับความรู้สึกข้างในว่าทำไมเกิดขึ้นอย่างนี้ ทำไมเกิดขึ้นอย่างนั้น และเมื่อได้เรียนรู้จากคำสอนของพระพุทธองค์แล้วเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ใช่ มันเป็นแบบนั้นเอง ซึ่งว่าเราต้องหยุดนิ่งเป็นระยะระยะเพื่อที่จะได้สังเกตกับความรู้สึกนั้น และถ้าเราทำนู่นทำนี่เราก็จะสังเกตได้ยาก และเราเห็นด้วยว่าเมื่อนิ่งแล้วก็จะเกิดความสงบ มีความรู้สึกมากเลยว่าคุณค่าของความสงบนั้น ต้องทำเอง และเรารู้สึกได้ที่ใจของเราเอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ช่วงฤดูใบไม้ร่วง ถึงเราจะมาที่ป่านี้หรือไม่มา จะไปเขย่ากิ่งเขา หรือไม่เขย่า แต่ใบเขาจะค่อยๆร่วง เป็นไปด้วยตัวของเขาเอง โดยเราไม่ต้องไปทำอะไรร่วมด้วยเลย